อันนี้เมนูอะไรนะ
น้ำตกหมู
เอาน้ำตกหมูไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องย่างครับ ของเราไม่ย่างครับ ของเราใช้สูตรอีสานเลย
ปกติมันต้องย่างใช่ไหมน้ำตก
ไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้เราใช้สูตรใหม่
อันนี้สูตรใหม่ สูตรใหม่นี้น่าลอง กินได้นะ
กินได้กินได้
น่าจะ
น่าจะกินได้
พ่อครัวพูดอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยจะ
เฮ้ย กินได้กินได้กินได้
นี่เท่าไหร่
อันนี้เราไปขโมยสูตรของร้านลาบมา
ตอนไปถางลอยกระทงก็ไม่อัด
ถึงกับต้องขโมยเลยเหรอ
ขโมยขโมยเราเวลาเราจะจะกินอะไรเราร้านไหนอร่อยเราต้องไปแอบดูเขาทำ
เนาะพี่หนอง
เออ
อ๋อครูพักรักจำ
ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้คือหมูหั่นแล้ว
หั่นแล้วครับ จริงๆมันต้องใช้สันคอนะอันนี้นั่นมันน่าจะเป็นสันนอก หมูตัวนี้เป็นสันนอก ถ้าเป็นสันคอมันจะนิ่มมากเลย
ดูดูยังไง
ถ้าสันคอมันจะเป็นมัน อันนี้ ถ้าสันนอกมันจะเป็นท่อนอย่างเงี้ยเนี่ย จะเป็นท่อนกลมๆ อันนี้มันเขาผ่าครึ่งไปแล้ว ถ้ามัน
อ๋อเป็นส่วนใน
อ่า
เขาเรียกอะไรนะ
ไอถ้าเกิด อันนี้สันนอกคือเป็นสันหลังของหมูนะครับ
อืม
ช่วงสันหลังมันจะมีสองเส้น เนี่ย คือสันเขาเรียกสันนอก
อ๋อไอไอหลังสองฝั่งมันเนี่ยนะ
อ่าใช่เนี่ยคือสันนอกมัน แต่จริงๆเขาต้องใช้สันคอมันจะมีมันติดหน่อยๆจะอร่อย เหมือนคอหมูย่างเลยครับ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะครับแค่เอ่อต้นหอมผักชี
เหมือนเหมือนไอ
ใบมะกรูดหน่อยทำเหมือนลาบเราเนี่ยแหละอ่าลาบปกติ
อุปกรณ์ลาบปกติ
แต่มันก็เนื้อมันจะนุ่มหน่อย โดยที่เราไม่ต้องย่าง อุปกรณ์ก็มีแค่นี้
ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไง เพราะปกติ ปกติทำน้ำตกมันต้องก่อไฟ แต่นี่ไม่มีไฟ ถ้าทอดก็ไม่น่าจะใช่
เราเหมือนลวกอ่ะ
อันนี้คือ
แต่เราไม่ลวกนะ
หมูที่หั่นแล้ว เสร็จแล้วก็จะมาหั่นผัก
ทำให้มันดูดีหน่อยไว้ลง YouTube อ่ะ เออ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 นั่น
วันนี้เลิกงานมาทำที่ลอยกระทง เลยหิวข้าว
จัดไปซะหนึ่งโบก
อันนี้ชานี่ไว้แก้คาวใช่ไหมชา
<laughs> ชาคนชาคน
ถ้าต้องชา ไม่งั้นมันจะคาวต้องต้องเอาชา
ใช่ใช่
กินชา
มันก็ใช้หอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูดหน่อยนึง
ปกติ
แค่นั้นล่ะ กินทั่วทุ่งเลยนะ
กินทั่วทุ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้คนไทยทำนะไม่ใช่คนอีสานหรอทำไม <laughs>
คนไทยก็อีสานก็คนไทยนี่แหน
ที่
แต่ว่าเชฟมือใหม่ไม่ค่อยคล่องเลยนะ ถ้าคล่องเนี่ยต้องมีเลือดติด
โอ้โหนั่นมันลาบเลือด
ติดไปด้วย อืมอันนี้เตรียมผักเตรียมผัก
แต่ผักแก้มบ่มีได้ห่วย
ปลาแก้วไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เอา
อันนี้เจ้าจะเอาไว้บีบมะนาวมั้ง
ข้างๆคลอง อันนี้ไว้ อีกเมนู ยังมีอีกหนึ่งเมนูสำหรับเมนูหมู กับข้าวยังไม่เสร็จหรอกแต่ข้าวเตรียมแล้ว ไม่รู้จะได้กินตอนไหน ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ วันลอยกระทง อันนี้เขาไฟออกหมดเลยเนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีงาน สนามบิน ตอนนี้ติดไฟเรียบร้อยแล้ว อาจจะมองไกลหน่อย แต่ทางก็จะไปยากหน่อย เอาเข้าไฟออกรอบอ่างเลยเหรอ
ทำทางจักรยาน ทำทางเล่น
อ๋อนึกว่ามีแต่นึกว่าออกแต่สายเรา ปกติตรงนี้มันก็ไม่มืด แต่ว่าเขาไฟออก ทำถนนใหม่น่าจะทำสี่เลนหรือเปล่าออกรอบอ่าง
อืม ไม่ใช่ทำทางจักรยาน
<laughs> อ๋อทำทาง ทำทางจักรยาน อ๋อสองเลนนี่ จักรยาน ไม่พอวิ่ง
อืม
สองเลนทำให้รถใหญ่สวนกันไปสวนกันมา ลืม
อะไรกัน
ดาวเข้าอีก
ผียาแก เอาเข้าวงเดิมมาเครื่องเปลี่ยนอะไร
ขออีก เนี่ย
ก็อาจจะไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมนี่นี่นี่
เออพอดีหมาวิ่งชน
วิ่งชนทาง
ปีกน้ำแข็ง เสียงดังหมาวิ่งชนน้ำแข็ง
ลุงพาผมแล้วไว้เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้
เท่าไหร่ร้อยยี่วะ เอ้
ฮะ
ยเอ้ยวันนี้เก้าเก้านี่หว่าลืมไป
อันสองร้อยยังไม่จ่ายเลย
ผมหน่อยไข่เลยลุง
ค่าเรียน
จ่ายแล้วสายสร้อยจ่ายแล้ว
เหรอ
เออ เดี๋ยวลุงสั่งผมจ่ายป้าไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวจ่ายแล้วก็จ่าย
เออ
จ่ายป้าแล้วสองร้อยนะ
แต่วันนี้ มีป้าเดือนมาตังมากู้หน่อยห้าร้อย พรุ่งนี้จ่ายพรุ่งนี้เบิกตังค์แล้ว
อ๋ อ
จะไปเอาตรงไหนมาให้
เจ้าเข้าแล้ว เอาไปถ้วยมาแล้ว
จะไปเอาตรงไหนให้ถามเลยสิ
เออเดี๋ยวผมเอาคืนให้นะ
คุณคุณภรรยาเธอเอาไปซื้อแบตห้าร้อย
เออกลิ่นมันหอมดีนะเนี่ย
อันนี้ไง
มันไม่เกี่ยวเขาก็จ่ายเดือนแต่พรุ่งนี้ผมเบิกเงินเจ๊มันละสองพันเดี๋ยวผมจ่ายให้ เอางี้ไม่ต้องพูดให้ปะเอาห้าร้อยจ่ายหกร้อย
<laughs> ไม่ต้องพูดให้ใครฟังวะ
เอามา
ไม่ต้องพูดให้ใครฟังนะ
แต่ลุงหน่องไม่ได้ยินหรอกถ้าลุงหน่องไม่มีความลับ
กูเปิดเผยหมดแหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาลงของแล้วเนี่ย
เออมาพรุ่งนี้ผมเบิกเจ๊นานแล้วสองพัน
เออ อะไรก็มีแค่นี้นะผัก เราจะใส่
อุปกรณ์มีอุปกรณ์
อุปกรณ์มีแค่นี้
เขาจะเอาถ้วยมาเขย่ากันแล้ว เปิดห้องเบอร์สองค่าห้องค่าไฟเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
มันเจ็ดร้อยแล้ว
เจ็ดร้อยแล้ว
บอกผมไม่ได้เป็นเจ้าผมจะไปบอกเขาว่า
ใส่หมูเลย
ผู้ใดเป็นเจ้าเสียค่าไฟร้อยหนึ่งปิดประตูเหรียญเล่ครับ เมื่อคืนเขาบอกมึงไม่ออกมามากู
มันก็หมูธรรมดานี่หว่า
เออมึงนอนทำไมวะเมื่อวานเนี่ย
เออนะ
ผมกินข้าวเหนียวอืดเนี่ย
<laughs> นอนนิ่งเลย
ปรุงเลยนะครับเราปรุงเลยเรา
ทอดไข่ด้วย เออ
รับสบายเล่นเนาะ
อ่ะปรุงก่อนนะ
ไม่ผมมีงานด้วยผมก็เลยต้องนอน
ปรุงเลยปรุงเลย
ถูกต้อง
แต่ผมไม่มีงานแล้วผมเต็มที่วันนี้
อ๋อส่วนนี้ต้องปรุงก่อน
ปรุงก่อนครับ
สว่างเลย เปิดห้องด้วย
เอานี่มันอะไรวะเนี่ย
อ้าวแล้วกูจะได้ต้นกล้วยไหมเนี่ย
ดูดีๆนะเดี๋ยว
แต่ที่ก็เหรอป้าแล้ว
หล่อน้ำตาลไปเฮียเลย
ชงน้ำ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เมียกูอะไรมาวะ
เอาน้ำตาลมาปั้นในขาวปลาไหวไหมเนี่ย
เออ ใส่ ผงชูใจไปหน่อยครับ
ถูรส
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
เขาว่า
บักนาวเด้ห่วย
ร้อยนึงว่าค่าไฟร้อยนะ
สูตรนี้กินยันขอนแก่นเลยนะ
เนี่ยเขาแจ้งไม่ร้อยนึง
อ๋อเคย
เอาไป
ขอนแก่นติดใจมาแล้ว
เอา เอาไปหลอกขอนแก่นมาแล้ว
อืม
บ่ได้หลอกดิว่าอร่อยจริงของเขา
ไม่หรอกกินแล้วไม่
อันนี้มะนาวเราก็
ท้องเสียก็โอเคแล้ว
มะนาวควาย
ผมต้องเบอร์สอง
มะนาวขอนแก่น
ฮะ
จะเป็นเจ้าใจครับไฟร้อยนึงนั่นเลย
นะเนี่ย
เขาเรียกมะนาวอะไรนะ
มะนาวควาย
นะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันลูกใหญ่ไง
อ๋อ
นึกว่าควายปลูก
น้ำเยอะไหม
เยอะอยู่
แต่ไม่ได้ผมยังเมื่อกี้เนี่ย
แต่ เทียบลูกกับน้ำนี่มันก็
ใช้ได้อยู่
ไม่ได้อยู่นะ มะนาวแต่ละที่มันเปรี้ยวต่างกันไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวต่าง อีนี้มันยัง
นอกเปิดห้องเบอร์สองนะ
อ่อนอยู่นะอีกวันนั้นที่
เพราะว่าแถวบ้านมันหอมนะ
เอออันนี้เนี่ยหอม
แต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันนะ
อันนี้หอมอยู่
เจ๊
อืม
เจ๊กระทงมาสั่งเหรอได้กระทงอ่ะ
จ้าจ้า
ผมมันเอาซื้อยี่สิบหมดนะครับ
จ้า
แต่ห้องเบอร์สองเปิดตอนนี้ ใครซื้อตั๋วเข้าเบอร์สองขายหกสิบบาทครับ ใครไม่เข้าซื้อตั๋วหกสิบไม่เข้าครับ ขายตั๋วก่อนเลยลุงหน้องซื้อไหมหกสิบ
งบกูไม่มี
มาแล้วครับอ่าตอน
งบงบกูไม่มี
อ่ะ
นี้เรา
มา
งบกูไม่มี
ซื้อตั๋วก่อนอันดับแรก
งบหมด
อ่าแล้วแต่
มันเหมือนลวก
อันนี้แล้วก็จะ
มาดั่งไฟได้ไหม
ขายตั๋วกันหกสิบ ก็เอาอีก
เรามาดั่งไฟเดี๋ยวมันจะ
อืม
แต่ถ้ามันเป็น
หกสองวอนะลุง หกสิบบาทค่าตั๋วเข้าห้องเบอร์สอง
แต่ถ้ามัน
ทำไง
ไม่เข้าผมปิดห้องนะไม่เปิดนะห้ามทางห้องนะ
เป็นคอหมูมันจะแซ่บกว่านี้ อันนี้ยัง
อ่ะลุงหนอง
ครั้งแรกครึ่ง
ลุงกุ้ง
เขาไปซื้อสันนอกสันนอกหมูมาให้
ไม่ขายตรงนี้เลย ขายตั๋วแล้ว
มันจะแซ่บเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ค่าที่มันเต็มมันจะไม่ได้ไงมันเข้าห้อง
เอ้ยทำสุกไหมเนี่ย
เหมือนจะสุกนะ
จอง
เหมือนจะสุกก็เหมือนคล้ายๆสะดุ้งไฟ
ค่าห้องเต็มมันไม่ได้เข้าไม่ได้
ใช่ใช่
ไปไปเคาะถามพี่ก่อนนะ
เออ นี่ผมไม่พูดจริงนะเขาเขาออกนะ
ก็จะประมาณนี้นะรอไฟร้อนอ่ะเริ่มเดือดละ สูตรนี้ไม่หวงนะครับสูตรนี้ไม่หวง
ครับ ต้องหาคนช่วย
เพราะไม่ค่อยมีคนทำ
เอามันมัน ตั๋วหกสิบ มันไม่เข้าปิดประตูเลยล่ะ ลุงกุ้งลุงหนองลุงสังไม่เข้า โอเคนะถ้าเข้าขายร้อยนึงอะไม่ไม่ให้เข้าอ่ะ เออเอาดำดำน้ำมันถ่วมป้าฝนตก
แก๊สมันมีไหมเนี่ยมันไฟมันไม่ร้อน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
บอกต้นผ้ามุงก็ตัดไปสิบกว่าต้น
มันต้อง อังเรื่อย
จะเอาเงิน
ไม่ต้องใช้ไฟไฟแรงนะ
ๆอ่าไม่ไฟไม่แรง
มันให้เงินสามร้อยป้าหมูไม่ให้เอามาให้กูว่า
มันจะสุกประมาณไหนกันเนี่ย
ผม เอามีมันเลยผมจะ
เนื้อขาว
เนื้อขาวเลย
มึงเอาขนุนไปเลยยอดไอ้เบนไม่ตัดไอ้ไก่ไม่ตัดปลาไม่ตัดเอาไปกินเลยตัดมันเลยไปดูมันเลย
เหมือน เหมือนหมูสุกเลย
แล้วคนดูแล้วมัน ไอ้ผมกินมันไง
อ๋อพอเอา ดูสีสันเอานะดูสีสันเอาว่าประมาณไหน
อืม เหมือนว่า
เอามาทองเลย
เดี๋ยวพอ เนื้อมันจะสุก
มา
แต่มันจะนิ่ม มันไม่ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนในคอหมูย่างนะ มันรสชาติมันมันได้คนละอย่าง คอหมูย่างมันก็เหมือนแบบเอามาหั่นหั่นแล้วก็คลุก
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราพอเนื้อมันสุกหน่อยเราก็เอาไปปรุง
นี่กับผมไหม ร่างกับผมไหม
เดี๋ยวมันต้องกลับมา
น้ำน้ำเนี่ยเหมือนลวกจิ้มเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ประมาณเหมือนลวกจิ้มแล้วเราก็
แต่มันไม่ใช่นะ
ทำเครื่องต่างหาก
อันเนี้ยมัน เราปรุงไปแล้วไง
อืม อืมอืม แล้วปรุงแล้ว
มีกุ้ง
อันนี้คือเนื้อนี่คือปรุงไว้แล้ว
ปรุงปรุง
ใส่เครื่องปรุงไว้หมดแล้ว
อ่าที่เราปรุงไปเมื่อกี้
อ๋อเรามาทำเองมันก็
พอมันจะมันจะเข้าเนื้อใช่ใช่
เข้าเนื้อ เออเออเออ เออนี่สูตรใหม่
แต่ทีนี้เนื้อมันจะแข็งเพราะว่ามันเป็นสันนอก
อืม
ถ้ามันเป็นคอหมูมันจะโอเคเลย
เออสูตรนี้ทำน่าจะลองดีเนี่ย ต้องลองกินดูก่อน มันก็มันก็เหมือนมันจะสุกแล้วแหละหมูมันไม่ได้สุกยาก
ใช่ แต่ถ้าไปซื้อหมูที่แผงมันจะได้เราจะได้คอหมูไง
อืม
เนื้อมันจะแบบนิ่มติดมันแบบกินจะแบบเหมือนคอหมูย่างเลย
สามร้อยยี่สิบสี่เด้อ
ไม่ได้อยู่ครับคนไทยก็เลยบอกไทยอย่างน้อย
โอ้ชิมจักหน่อยแน่
โอ้ใช่เพราะมันปรุงแล้วมันก็ชิมได้ใช่ไหม
อืม ใช่
อืม
รสชาตินี้เลย จะได้อย่างนี้
หอมไหมเนี่ยหอมไหมเนี่ย
มันจะได้อย่างนี้เลย
อ๋อ
มันจะได้นัวได้อะไรเข้าเนื้อเลย
เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อเลยเนี่ย
อืม นี่นี่เราไปขโมยสูตรเขามาเลยนะ ไปยืนดูไป ไปสั่ง
ใช่ไหม
ไปสั่งเขามาไปสั่งไอ้น้ำตก
เออมันรสไอ เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อไปเลย
นี่เราก็ใส่ผัก
รุ่นนี้ออกกำลังกายก็เหนื่อย
ไม่ต้องรอให้มันเย็นใช่ไหม
ไม่ต้องรอแล้ว
แล้วพี่ออกอะไร
ไม่ไอ้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยแหละไม่ได้ออกเลย
ใส่ผักแล้วก็ใส่
ก่อนไอ้เพนจะพาไปปะล่ะ
ข้าวคงข้าวคั่วพร้อมเลยพร้อม
อ๋อที่ไปวิ่งกันแหละ
อ่า
เหมือนเหมือนลาบ
กินเลย
นี่แหละเพราะโรค
ปกติ
เหมือนเหมือนลาบปกติ
อันนี้แหละฉันไม่ได้ใช้มาจากสวยขนาดนั้นนะตะนอม เราขมไหมล่ะ มีน้ำขมอยู่
มันออกในเชิงยำนะ อืม
นี่มันคืออะไร มันไม่ใช่หมูมะนาวแล้ว
ไปตักข้าวแล้วเด้อ
มันไม่ใช่หมูมะนาวมันอะไรก็ไม่รู้
เออผู้ใดบอก
จากข้าวเตรียมเลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย หอมดีแล้วไอ้เครื่องปรุงอะไรมันมันเข้าเนื้อเข้า
อืมใส่เข้าไปอีกอืม
นี่ได้
ตกลงจีตรงนี้
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก
แหมจะหยิบสามชั้นแล้วเมื่อกี้อะ พอดีหันไปเจอเนื้อแดง เออ
ถ้าจะให้ดีเราส่วนไหนมันทำเนาะ
สันคอครับ
สันคอใช่ไหม
มันจะเป็นเนื้อติดมัน
ย่าไม่มีไฟไปผมมันเป็นรอยแล้ว
เฮ้ย
กลัว
บ้าทำทางลงเรียบร้อยทำข้ามบันดงบันไดเรียบร้อยหมด
เอาตักมาเลยตัก
ลุงลุงยืมเตาเลยลุง
เอาเลย
เอาไปเอาไปย่าง
อืม อืม
เนื้อนุ่มไหม
เนื้อนุ่มมาก
ฆ่าไก่แล้วเมื่อกี้เนี่ยไก่ตัวไหนไม่รู้
นุ่มนุ่มอืม
เฮ้ย
ไอ้เขียวอ่ะ
เฮ้ย
ไก่ก็นั่นแหละไก่ก็
หลอกกูอีกแล้ว
ตัวเขียวเขียวอ่ะย่างไปแล้วด้วย
เนื้อนุ่มแล้วก็
รสชาติได้เข้าเนื้อ
พวกเครื่องปรุงอะไรมันเข้าในเนื้อหมด
ทำกินง่ายครับทำกินง่ายลองทำดู
เข้าท่าเข้าท่าสูตรนี้ น่าทำน่าทำ
เปลี่ยนสีแล้วครับ
ร้านเดียวกับที่พี่หน่องไปซื้อให้แต่มันเป็นหมูบด กูไปขโมยสูตรเขามาแล้ว
อืมแซ่บหลาย อืม
คือเราไม่ต้องไปเรื่องมากหั่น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 แล้วก็เครื่องปรุงแค่นี้
อืมอืม ใช่ไหม
อืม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 
จบ
เออเข้าท่า
เยี่ยมเลย
ทำง่ายอยู่
ดีเข้าท่าดีไป
หมูสุกไปหน่อยยังอ่ะ
มันไม่สุกหมูมันแข็ง
เออ
ก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ
อันนี้ตักเสิร์ฟได้เลย จะกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ว่าไปได้ทั้งสองรส
ได้เลยได้เลย ได้สองรสเลย
ชิมดูชิมดูรสชาติแล้วโอเค
ต่อต่อยกินข้าวมา จบทริป
อ่ามามากินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกันวันนี้เขาเรียกอะไรนะเมนูชื่อ
ถ้าน้ำตกนี่แหละ
หรือชื่อ
หมูร้องไห้
น้ำน้ำตกรุ่นใหม่
น้ำตกรุ่นใหม่
เออไม่ต้องย่างครับ
อ่าน้ำตกรุ่นใหม่
แต่ถ้ามันเป็นคอหมูมันจะอร่อยมากเลย มันจะนิ่ม เหมือนเรากินคอหมูย่างนี่แหละ
โอเคกินข้าวด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดู
ตรงนี้ทำเอง
ดูเมนูใหม่วันลอยกระทงยังมีเมนูอะไรเด็ดๆมาให้ชม